สวัสดีค่ะ ที่เด็กหญิงน้องคะน้าหนูจะมาทำบัวลอยค่ะ อันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียว
อุปกรณ์ของเรา มีแป้งข้าง
เป็นแป้งข้าวเหนียวแล้วก็มีกะทิใบเตย แล้วก็จะมีแป้งข้าวเหนียวแล้วก็มีสีผสมอาหาร แล้วก็จะมี
สีอะไรบ้างคะที่เราใช้
แป้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
มีสี
อันนี้ก็จะเป็นเกลือก็น้ำตาลแล้วก็ดีน้ำกะทิ
น้ำตาลแล้วก็ โอเคค่ะ
แล้วเราก็จะมาทำกันค่ะ
ได้ค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะเอากะทิลงใช่ไหมคะ เอ้ยไม่ใช่ เราจะเอาบัวลอยลงใช่ไหมคะ รอให้น้ำเดือดก่อน น้ำเดือด
คน
ระวังนะคะลูก
แล้วเราก็คนนะคะ
ใช่ค่ะ อย่าเพิ่งนะ น้ำเดือดหรือยังคะ
น้ำเดือดแล้ว
น้ำเดือดแล้วเราค่อยๆเอาบัวลอยที่เราปั้นเป็นก้อนลงไปนะคะ
这一次我真的睡着了。
หยิบลงทีละก้อนนะคะ เอาไปใกล้ๆหม้อก็ได้นะลูก ชื้อคุณแม่ช่วยนะ ค่อยๆ โอเค
แล้วเราก็คน
ใช่ ถ้ามันลอยขึ้นแสดงว่ามันอะไรคะ มันสุกแล้ว โอเค น้องระวังนะคะ ค่อยๆลงเลยค่ะ โอเค
เดี๋ยว ให้สีชมพูให้หนูก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันเป็นกัน
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ เอาดู
เหมือนแม่
ค่ะ ทำเลย
เราจะตักกันนะคะ
ให้สะเด็ดน้ำก่อนลูก โอเค ถ้วยนี้ของใครคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค ค่อยๆค่ะ
เยอะ
อีกหน่อย โอเคค่ะ ต่อไปเราจะเอาอะไรใส่ลงไปคะ น้ำกะทิ ตักเลยค่ะ ให้เยอะๆเลย ค่ะ ค่อยๆค่ะ ค่ะ
ถ้าตากลับมาเราเอาถ้วยตา
ค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาอะไรใส่อีกคะลูก ไม่รู้ ไข่ โอเค บัวลอยไข่หวานใช่ไหมคะ เทลงไปให้คุณตาเลย เอาทั้งหมดเลยค่ะลูก เทลงไปเลยค่ะลูก โอเค จบคลิปเมนูอะไรคะ บัวลอยไข่หวานใช่ไหมคะ บ๊ายบายเพื่อนๆด้วยค่ะ
บ๊ายบายเราจะมา เอา
คะน้าโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
หนูชื่อว่าน้องคะน้าค่ะ หนูอยู่ห้องครูเพนค่ะชื่อว่า Paasarlkulanurn
ค่ะวันนี้น้องจะมาทำกิจกรรมการอะไรนะคะ
พิมพ์
การชิมรสชาติโอเคน้องเริ่มเลยค่ะน้องจะชิมอันไหนก่อนคะ ชิมมะนาวมะนาวมีรสชาติ
เปรี้ยว
เปรี้ยวต่อไป น้องจะชิมอะไรคะ น้ำตาลน้ำตาลมีรสชาตินิดหน่อยพอลูก
หวาน
น้องชิมก่อน นิดหน่อยพอ นิดนึง น้ำตาลมีรสชาติอะไรคะ
หวาน
หวานโอเคต่อไปเกลือค่ะ เกลือมีรสชาติ
เค็ม
ชิมแล้วกันสิ มีรสชาติอะไรคะ
เค็ม
เค็มต่อไปค่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย
หวาน
เกลือ น้ำปลามีรสชาติ
เค็ม
เค็มต่อไปชิ้นสุดท้ายคืออะไรคะ
เค้ก เค้ก
เค้กกัดเลยมีรสชาติอะไรนะ
这一次我真的睡着了。
มีรสชาติ
หวาน
หวานค่ะ น้องเอาป้ายขึ้นแล้วบอกว่าน้ำปลามีรสชาติอะไรบ้างนะ
เค็ม
อันนั้นคือภาพอะไรเอ่ย
เค้ก
เค้กยกขึ้นค่ะ เค้กมีรสชาติอะไรคะจากที่ชิมหวานน้ำปลา จากที่ชิมมีรสชาติอะไรคะ น้ำปลามีรสชาติ
เค็ม
เค็ม มะม่วงมะม่วงเราไม่ได้ชิมแต่ว่ามะม่วงมีรสชาติอะไรคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวโอเคจบแล้วคลิป
อยากกินเค้ก
การชิมรสชาติโอเคบ๊ายบายเพื่อนๆค่ะ
อยากกินเค้กให้หมด
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
这次我真的睡着了。